แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่าก็จริงๆก็ยังเด็กนะเด็กมากด้วย
อืม
สิบสองคนพี่ขี่
โอ้
สิบขวบซ้อน
ค่ะ
เกี่ยวสิบล้อ
อืม
สิบล้อไปโน่นนะ เสียงหลงแล้วน้ำแข็งเร็ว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 เพราะว่า
เออ ใช่
สองคนสาหัสไปแล้วครับนี่ครับชาวบ้านเห็นการตกใจครับก็รีบแจ้งกู้ชีพนะให้มาช่วยนะครับคนพี่ครับสิบสองขวบครับหัวแตกพูดจายังพอรู้เรื่องอยู่แต่คนน้องสิ คนน้องสิบขวบสาหัสครับสมองได้รับการกระทบกระเทือน ตามตัวเนี่ยก็กระดูกหักบางส่วนนะครับแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลหนองบัวลำพู เหตุเกิดบนถนนสายศรีบุญเรืองบ้านดอนปอตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองครับ สี่โมงเย็นนะเมื่อวานนี้เอง ต่อมาพอหกโมงเย็นครับชาวบ้านไปเจอรถสิบล้อจอดนู่นไปจอดแอบอยู่ ไปจอดแอบอยู่ในป่าข้างโรงเรียนบ้านนาทับควายหมู่แปดตำบลหนองบัวใต้คนขับอยู่ไหนอะนี่แอบไหมเอออย่างนี้จอดแอบนะมันผิดปกติไม่จอดบนถนนไปจอดหัวพุ่งอยู่น่ะ
อืม
นะครับคนขับเจอไหมไม่เจอฮะกู้ภัยชาวบ้านก็ออกกันตามหาตามหากระทั่งเดินไปถึงเถียงนาตรงนี้ หมามันเห่า หมามันเห่าก็อ้าวพอหมาเห่าปั๊บมองตามเสียงไปอ้าวคนขับสิบล้อโกยแล้วครับเนี่ยฮะ โกยแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีนะครับเรียกเท่าไหร่ก็ไม่หยุดครับไปตามอยู่ประมาณห้าชั่วโมงอ่ะสุดท้ายนะ
ค่ะ
ก็ยอมออกจากที่ซ่อน
โอ้โฮ
นะครับเอาไปไปไปดูช่วงนี้หน่อยฮะ
เออ
ลัดข้างหน้าเลยลัดข้างหน้าเลย
ใจเย็นก่อนไม่ต้องวิ่งวิ่งทำไม
ใจเย็นใจเย็น นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
โอ้
แจ้งเจ้าของรถก่อนนะครับ
เอาแจ้งแจ้ง
ได้ได้คันโทรบ่ติดเดี๋ยวข่อยติดโทรให้
เขาว่าเจ้าแรกให้ยังสินี่
เออ
ผมก็ตกใจนะครับนึกว่ามีปืนมีอะไร จะมียิงผมก็กลัวนะครับวิ่งไว้ก่อนนะครับ
ตกใจ กลัว วิ่งไว้ก่อน
เออ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนทั้งทั้งในทีวีแล้วในห้อง control
เออ
วิ่งทำไม
ก็นั่นน่ะสิ
หนีทำไม เนี่ยครับแล้วไม่ฮะแล้วไม่คำเกตครับเป็นคนขับรถสิบล้อบอกขับมาจากด่านซ้ายเลยจะไปส่งมูลสัตว์ที่ศรีบุญเรือง ก็เฉียวชนจักรยานยนต์นะนะแล้วก็ตกใจหนี
ไม่ต้องวิ่งวิ่งทำไม
ตำรวจไปตรวจสอบนะครับปริมาณแอลกอฮอล์นะครับคุณผู้ชมว่าไงอ่าอ่าคุณผู้ชมน้ำแข็งว่าไง
แจ้งแจ้ง
มันต้องมีอะ
มีไหม ฮะ
มี
ไม่มีว่ะ
เหรอ?
เออไม่มีไม่เมา
อ้าว แล้วนั่นยิ่ง ยิ่งจะหนีทำไม
ตกใจอ่ะ
เออ
ตกใจหนีนะครับก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมครับสิ่งที่น่าเป็นห่วง ไอ้ตัวเล็กอ่ะไอ้ตัวเล็กสิบขวบอ่ะ
เออ ๆ ๆ เป็นไงอะ?
เอ่อคุณพ่อคุณแม่ ทำใจนะ
โอ้โฮ หมอบอกงี้เลยเหรอ?
น้องสมองตาย ยังไงก็ตามก็ขอให้มีปาฏิหาริย์นะครับสำหรับครอบครัวนี้ครับแล้วก็ดูเรื่องบุตรหลานขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะเมื่อถึงวัยอันควรอันถูกต้องตามกฎหมายด้วยก็แล้วกัน